กราบนมัสการพระครูสมุครูบาสังเวียนขันติธัมโม แห่งวัดป่าม่อนพญาคำ วัดถ้ำอิทธิฤทธิ์ บ้านถ้ำ ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ด้วยกระผมเต่านินจา แม้ไม่ใช่ศิษย์ก้นกุฏิ แม้ไม่ใช่ศิษย์รัก แม้ไม่ใช่ศิษย์คนสนิทของครูบาเช่นศิษย์ท่านอื่นๆก็ตาม แต่กระผมก็ได้สัมผัสกับพระครูสมุครูบาสังเวียนขันติธัมโม มาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งวันสุดท้าย กระผมเต่านินจามีความรักเคารพนับถือเทิดทูนและบูชาในพระครูสมุครูบาสังเวียนขันติธัมโมเป็นอย่างมาก ด้วยใจอันบริสุทธิ์ที่แท้จริง มิได้หวังผลประโยชน์ใดๆจากครูบาแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่หวังก็คือต้องการให้ครูบาสังเวียนขันติธัมโมนั้นได้บรรลุในสิ่งที่ครูบาได้ตั้งใจไว้ นั่นก็คือการบำรุงพุทธศาสนา การบำรุงวัดวาอาราม อันจะนำไปเป็นมรดกของพี่น้องชาวจังหวัดลำปาง และพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ พุทธอุทยานที่ครูบาสังเวียนขันติธัมโมตั้งจิตและตั้งใจที่จะดำเนินการนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลอเลิศเป็นอย่างยิ่ง เราจึงมีความรักเคารพและมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่เดินงานช่วยในสิ่งที่เราสามารถจะช่วยได้ แม้ไม่ใช่สิ่งที่ใหญ่โต แม้เพียงเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่เศษธุลีดิน หรือแค่เม็ดทราย เราก็ดีใจที่สุดแล้ว และวันนี้ 20 กันยายน 2566 เป็นอีกวันหนึ่งที่มาบรรจบครบวันเกิดหรือวันคล้ายวันเกิดของพระครูสมุครูบาสังเวียนขันติธัมโม กระผมเต่านินจาจึงขออนุญาตบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ขออนุญาตบรรดาศิษย์เอกศิษย์รักศิษย์สนิท และศิษย์ทั่วๆไปของท่านพระครูสมุครูบาสังเวียนขันติธัมโม เพื่อที่จะได้นำความในใจของกระผมเต่านินจา มาเปิดเผยในวันนี้ 20 กันยาพาใจหาย พระผู้ให้จากไกลไปไม่เห็น ทิ้งลูกศิษย์ลูกหาทั้งเช้าเย็น ไปไม่เห็นลาลับดับสิ้นไป โอ้อนิจจาครูบาเอ๋ย ศิษย์นี้เคยช่วยงานปราบมารศาสนา กับพระครูอยู่เคียงข้างเคียงคู่สู้กันมา แต่บัดนี้กลับลับลามาจากไกล อกของศิษย์ทุกคนจนแทบแตก เพราะสิ่งแรกที่รู้ข่าวเศร้าไม่หาย มาวันเกิด 20 ปีที่อาลัย ศิษย์น้อยใหญ่ต่างร้องไห้ด้วยใจอาวรณ์ น้ำตารักน้ำตาอาลัยยังไหลอยู่ จิตหดหู่พลูพรั่งยังไม่หาย ก็เพราะศิษย์นี้ทุกคนรักและอาลัย เพราะหัวใจทั้งอ้างว้างว้าเหวและเอกา นี่คือสิ่งที่กระผมเต่านินจาได้แต่งขึ้นนะครับ ขอกราบนมัสการครูบา พระครูสมุครูบาสังเวียนขันติธัมโมแห่งวัดป่าม่อนพญาคำ วัดถ้ำอิทธิฤทธิ์บ้านถ้ำตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง ที่รักและเคารพเทิดทูนบูชาของบรรดาศิษย์ทุกๆท่านทุกๆคน วันที่ 20 กันยายน 2566 เป็นวันครบรอบที่มาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ของท่านพระครูสมุครูบาสังเวียนขันติธัมโม เราบรรดาศิษย์ของท่านยังมีความรักความอาลัย ความห่วงหาทุกวันคืน ผมเองเต่านินจาบอกตามตรงว่าผมยังทำใจไม่ได้ ผมยังไม่อยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในวัดทั้งสองนี้ ผมมางานวันเกิดปีนี้ แม้ผมไม่ได้ร่วมในพิธีกรรมต่างๆ แต่ก็ได้ไปดูที่วัดถ้ำในวันที่ไม่มีครูบา บอกตามตรงว่า อาลัยใจหาย อ้างว้างเปล่าเปลี่ยว จนน้ำตามันไหลออกมา อย่างไม่รู้สึกตัว ในมโนสำนึกมองเห็นภาพครูบาสังเวียน ท่านเดินดูผู้คน มาร่วมงานบุญทุกๆคนด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีการแบ่งแยกว่า คนนั้นศิษย์รัก คนนี้ศิษย์ใกล้ชิด คนนี้ศิษย์สนิทเป็นพิเศษ ตรงกันข้าม ครูบาให้ความรัก และเข้าถึงทุกๆคน ไม่มีคนรวย คนจน คนขอทาน หรือชาวบ้านธรรมดา มีแต่เมตตาของท่านที่ผมเต่านินจาได้สัมผัส ตั้งแต่แรกเริ่ม นี่เองคือต้นทางที่ทำให้ผมรักเคารพบูชา ในพระครูสมุครูบาสังเวียนขันติธัมโม มันทำใจไม่ได้จริงๆ สาธุ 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 ขอให้ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของท่าน จงไปสู่สวงสวรรค์ พระผู้มีเมตตาที่หาใครเสมอเหมือนมิได้ ด้วยความรักความเคารพ และด้วยความยินดี ที่กระผมเต่านินจาอยากมาเปิดใจในวันนี้ สวัสดีครับ